มองเห็นไหม <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะครูรุ่งค่ะครูรุ่งมาแล้ว วันนี้มาสถานที่ที่วัดนะคะ แบบนี้อาจจะใช้เสียงดังไม่ได้แล้วไม่ได้เสียบไมค์ด้วยนะ ลองดูว่าทุกคนได้ยินเสียงครูไหม มีเสียงอ่ะก็อาจจะไม่ <coughs> ไม่ปกตินิดหน่อยนะคะ เสียงจะอู้อี้นิดหน่อยเนื่องจากว่าสองสามวันที่ผ่านมานะคะ อากาศมันเปลี่ยนร่างกายก็เลยเปลี่ยนด้วยนะคะ เสียงก็เลยอาจจะเบานิดนึงประกอบกับนะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดด้วยนะมันอยู่ในเขตวัด ดังนั้นเราจะเสียงดังไม่ได้นะคะลองดูว่า <coughs> ทุกคนจะได้ยินเสียงครูไหมนะคะ วันนี้ขาตั้งกล้องก็เป็นมือของครูเองนะคะ ดังนั้นใช้เวลานะคะ อาจจะใช้เวลาไม่นานมาก <coughs> ในการไลฟ์อาจจะสัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีเนาะเพราะว่าวันนี้มาที่วัดแล้วนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปัน อยากจะมาพูดคุยกันนะคะ เรื่องบุญบุญนะคะ เรื่องแบบว่าจิตใจสบายนิดนึงนะคะ ไหนๆก็มาอยู่ที่วัดสถานที่และฉากเป็นวัดแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีใครเข้ามาบ้าง เพราะว่ามันคือห้าโมงสิบห้าจำเรื่องดูนาฬิกาแล้วคือห้าโมงสิบห้าแล้ววันนี้มาสถานที่ที่แตกต่าง แล้วก็ใส่เสื้อสีแดงเข้าธีมตรุษจีนนะคะ เป็นปีใหม่ของจีนนะคะ ใส่สีแดงมาเลยนะคะ ต่อให้มาที่วัดก็ใส่สีแดงเฮงเฮงอืมวันเสาร์วันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ <laughs> วันเสาร์ให้เลือกสีแดงนะคะ ทุกวันเสาร์ให้ใส่สีแดง อืม มันเป็นแค่อะไรนะ ความเชื่อของแต่ละคน อ่ะโอเค วันนี้นะคะครูมาอยู่ที่วัดนะคะ topic ของครูวันนี้ก็เลยเป็นออกแนวบุญบุญนะคะ topic ของครูขึ้นว่านะคะ อะไรนะติดขัดเรื่องเงินให้แรงบุญช่วยนะคะครูอาจจะไม่ได้รอใครว่ามีใครเข้ามาตอนไหนนะ เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดอยู่ที่นี่นานหรือใช้เวลานานมันจะมืดค่ำมันจะมองไม่เห็น เพราะว่าตอนนี้มันห้าโมงกว่าเข้าไปแล้วนะครูก็เลยไปเลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ทันก็ไปย้อนหลังเอา แต่ถ้าใครที่เข้ามานะตอนนี้ถ้าไม่ได้ยินเสียงครู ถ้าเสียงครูไม่ชัดบอกครูด้วย เพราะว่าครูไม่สามารถที่จะใช้เสียงให้ดังเหมือนที่อยู่ที่บ้านหรือที่อยู่ที่มันใช้เสียงได้ เพราะนี่เป็นที่วัดเนาะครูก็จะใช้เสียง แต่ไม่ได้เอาไมค์ติดมาด้วย ก็เลยไม่ได้ใช้ไมค์แต่คิดว่าด้วยความธรรมชาติของครูครูเป็นคนเสียงดัง น่าจะได้ยินนะคะ น่าจะได้ยิน แต่ถ้าใครไม่ได้ยินบอกครูด้วยนะโอเค วันนี้หยิบยกมาฝากนะคะ ใครก็ตามที่รู้สึกว่าการเงินเราติดขัดการเงินเราฝืดเคือง หรือว่าหนี้เยอะหรืออะไรก็ตามนะคะครูลองทำมาแล้วนะคะ ในการที่จะเปิดใจเปิดจิตเปิด จากภายในของเราให้รู้สึกเบาบางลงจากการที่ หนี้เราหนักอึ้ง นะคะแล้วก็มีหลายอีกหลายคนก่อนเข้าเรื่องนะหลายหลายต่อหลายคนเคยบอกว่าทำไมอ่ะก็ในเมื่อเราทำดีนะคะเราทำดีเราพยายามทำดีเราทำบุญเราสร้างกุศล แต่ทำไมล่ะครูทำไมเรายังเจอคนไม่ดีทำไมเราต้องเจอสิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาที่จะทำให้เรารู้สึกขุ่นเคืองรู้สึกว่ามันแย่ลงนะคะ ครูเคยฟังพระเคยฟังพระอาจารย์หลายๆคนที่บอกเรื่องนี้มาเนาะเรื่องการที่บอกว่าเราทำดีแล้วเราทำทั้งดีทั้งกายทั้งใจเราพยายามเต็มที่แล้วแต่ทำไมเรายังเจอสิ่งที่ไม่ดีนะคะไหนบอกว่าทำดีแล้วได้ดีไงทำชั่วได้ชั่วไงแต่ทำไมเราทำดีเราตั้งใจทำดีทำไมเรายังเจอสิ่งไม่ดีนะคะมีพระอาจารย์เคยอู เล็บครูมีพระอาจารย์เคยนะคะแนะนำเคยเล่าให้ฟังว่าการที่เราทำดีเนี่ยการที่เราพยายามทำแต่สิ่งดีๆแต่ยังมี ยังมีคนไม่ดีเข้ามาหาเรายังมีสถานการณ์ไม่ดีเข้ามาหาเรานั่นแปลว่านะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับเราเราจะต้องนะคะสิ่งที่เราต้องปรับใจคือเราต้องขอบคุณสิ่งเหล่านั้นที่เขาเข้ามาทำให้เราได้มีโอกาส ได้ชดใช้ ที่เขาเข้ามาได้มีโอกาสให้เราได้ชดเชยชดใช้สิ่งเหล่านั้นที่เราเคยทำกับเขาไว้ นะคะบอกบอกสิ่งนั้นบอกสถานการณ์นั้นว่าขอบคุณนะที่ทำให้ฉันได้มีโอกาส ชดใช้ให้มันเสร็จ ใช้หนี้ให้มันเสร็จใช้หนี้ให้มันจบ แต่เพียงชาตินี้แต่เพียงณเวลานี้ไม่ต้องต่อไปอีกเป็นคราวหน้าและครั้งต่อๆไป ตอนนี้เรายังมีแรงพอที่จะชดใช้คืนได้เราชดใช้คืนเข้าไปขอบคุณมากนะที่ให้ฉันเนี่ย ได้มีโอกาสชดใช้แล้วมันจะได้จบ จะได้ไม่ต่อเนื่องกันในภายภาคหน้าผมไม่ได้ใส่แว่นเนื่องจากตอนนี้สายตามันกระทบกับแสงแดดด้วยนะคะคุณชุติการสวัสดีนะคะอืมวันนี้เอาฉากวัดมาฝากนะคะไม่ใช่ฉากที่แบบที่ห้องพักนะคะเป็นฉากที่วัด เราต้องขอบคุณสถานการณ์ที่เข้ามาบอกว่าขอบคุณมากที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสได้ใช้หนี้ให้แล้ว ขอบคุณที่ทำให้ฉันโอกาสได้ปิดหนี้ตรงนี้แล้วไม่มีต่อเนื่องกันไปในคราวข้างหน้าหรือในในโอกาสหน้านะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเข้ามาณขณะที่เราลำบากให้ขอบคุณที่เขาทำให้เราได้มีโอกาสชดใช้ใช้หนี้ให้มันจบไป แล้วใจเราจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นเพราะว่าอะไรเหมือนเราได้ปิดหนี้เหมือนเราเวลาเรามีหนี้อะค่ะเราได้เอาเงินไปคืนให้เจ้าหนี้เราจะรู้สึกโล่งไหมเราจะรู้สึกโล่งว่าฉันใช้หนี้แล้วนะ ฉันติดหนี้คนนี้อยู่ห้าร้อยเอาเงินไปคืนห้าร้อยแล้วรู้สึกโล่งไหมปลดไปอีกเปาะหนึ่งเราจะโล่งแบบนั้นเลยถ้าเราคิดแบบถ้าเราคิดแบบนั้นได้นะคะถ้าเราบอกว่า เขาเข้ามาในตอนที่เราลำบากเราก็อุตส่าห์ทำสู้ทำดีแต่ว่าก็ยังมีคนที่ไม่ดีเข้ามามีสถานการณ์ที่ไม่ดีเข้ามาให้เราปรับใจเราให้ขอบคุณคนเหล่านั้นขอบคุณสถานการณ์เหล่านั้นว่าขอบคุณที่ทำให้ฉันได้มีโอกาสได้ใช้หนี้ไปแล้วแล้วจบแล้วด้วย นะคะจบไปอีกเจ้าหนึ่งแล้วจะได้มีไม่มีพ่วงต่อเนื่องกันไปอีกในคราวข้างหน้า นะคะอ่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดเวลาที่เราเจอ คนที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีให้เข้ามาหาเราณขณะที่เราตั้งใจทำในสิ่งที่ดีๆแล้วนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาสวัสดีแม่กุ้งนะคะ <coughs> สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดสถานการณ์เป็นที่วัดนะคะอาจจะเสียงดังไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะได้ยินเสียงเนาะ อ่ะเสร็จแล้ววกกลับมาวันนี้จะกับ topic ของครูที่ครูบอกว่า ถ้าติดขัดเรื่องเงินถ้าเมื่อไหร่ที่เงินมันติดขัดมันฝืดมากนะครูเคยผ่านสถานการณ์แบบนั้นมานะคะ หลายอย่างมันทำให้ใจเรามันมืดใจเรามันหนักความคิดเรามันหนักอึ้งเพราะว่าอะไรหนี้สินมันทับแล้วเงินทองมันติดขัดนะคะ สิ่งที่ครูทำอย่างหนึ่งที่มันทำให้สถานการณ์ผ่าน ทำให้ใจเราอะโล่งขึ้น <laughs> สวัสดีค่ะแม่กุ้งขอบคุณนะคะแชร์แชร์แชร์ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะนำไปใช้นะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกมันจะเป็นความรู้สึกจากข้างใน ตามสิ่งครูครูเคยเป็นครูเคยแบ่งปันครูเคยพูดออกมาทุกครั้งก็คือมันเป็นการสร้างความรู้สึกจากข้างในนะคะมันเป็นการส่งสิ่งดีๆจากข้างในนะคะอืมนั้นเมื่อเวลาที่เราติดขัดเวลาเงินเราติดขัดไม่ว่าจะมีหนี้สินหรือว่าเงินไม่พอใช้หรืออะไรก็ตาม นะคะ ขอบคุณเจ๊พลอยนะครับเจ๊พลอยวันนี้เจอกันตอนบ่ายนะคะเจ๊พลอยมี เจอกันตอนบ่ายที่วัดด้วยนะคะเสียงมันก็เลยอาจจะดูเงียบเงียบเงียบนิดนึงเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรมันใช้เสียงมากไม่ได้นะคะเกรงใจคนอื่นเขาเห็นจากข้างหลังก็น่าจะรู้ว่านี่คือสถานที่ที่ส่งเสียงไม่ได้นะคะ นะแต่คิดว่าน่าจะได้ยินนะคะขอบคุณค่ะที่แชร์ให้ขอบคุณนะคะ ครูทำแบบนี้นะคะครูได้รับการสอนมาเหมือนกันจากครูบาอาจารย์สอนมาเหมือนกันว่า เหมือนเหมือนเรื่องเมื่อกี้เลยที่คล้ายๆกันก็คือว่าถ้าเกิดเรานะคะต้องต้อง เอ่อเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีหรือสิ่งที่มันรู้สึกว่าเราแย่ให้เราบอกว่าเราขอบคุณที่ทำให้เราได้ชดใช้ใช้หนี้ใช้คืนให้อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราติดขัดนะคะครูอยากจะแนะนำว่าเพราะครูทำมาแล้วมันรู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วการเงินเราจะเริ่มโฟลว์ขึ้นจะเริ่มเห็นช่องทางในการแก้ไขได้มากขึ้นนะจะเห็นช่องทางในการหาเงินมากขึ้น คือนะคะให้คุณนะคะอย่างถ้าคุณเชื่อเรื่องคุณเชื่อเรื่อง เจ้ากรรมนายเวรไหมคุณเชื่อเรื่องการที่ยืมอะไรเข้ามาหรือเอาอะไรเข้ามาแล้วไม่คืนเขาไหม นะคะถ้าคุณเชื่อเรื่องว่าหนี้กรรมหนี้เวรหนี้เงินหนี้อะไรก็ตามถ้าคุณเชื่อเรื่องนี้คุณคุณแนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่าในชีวิตของเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยหลายต่อหลายชีวิตเราไม่รู้แม้กระทั่งชีวิตณตอนนี้ก็ตามนะคะครูสวย <laughs> สวยสวยรวยรวยขอบคุณค่ะวันนี้ใส่สีแดงนะคะสีแดงธีมตรุษจีนนะคะมาเขาด้วยนะเพราะว่าอะไรเนื้อเนื้ออะไรก็ตามที่มันทำให้เราไม่เดือดร้อนไม่ลำบากแล้วมันทำให้ใจเรารู้สึกดีเราก็ทำนะคะใส่สีแดงสีแดงนำโชคเราทำเขาด้วยนะคะใส่สีแดงอ่ะ อ่ะ ทีนี้ ทำแบบนี้ค่ะก่อนนอนทุกคืนนะคะเรามีเงินน้อยตอนนี้เราคุณไม่ได้แนะนำให้ทำเงินเยอะนะคะให้คุณแบ่งเงินเหรียญนะคะเหรียญบาท เหรียญบาทเล็กสุดนะคะเหรียญบาทไม่ต้องเอาเป็นแบบว่ายี่สิบห้าสิบร้อยไม่ต้องนะ <coughs> เอาเหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญสองบาทที่คุณคิดว่ามันเป็นเหรียญที่แบบว่าเออมันสามารถที่จะแบ่งได้โดยที่คุณไม่เสียดาย โดยที่คุณไม่รู้สึกเสียดายนะเพราะว่าคุณไม่แนะนำให้เป็นแบงค์ใหญ่เพราะว่าวันหนึ่งที่จะต้องเอาไปทำบุญแล้วกลัวว่าคุณจะรู้สึกเสียดาย กลัวจะรู้สึกว่าเกิดกิเลสขึ้นในใจนะคะเห็นยอดมันเยอะแล้วบอกว่า เอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครูก็เลยไม่แนะนำให้เป็นแบงค์นะคะแนะนำให้เป็นเหรียญ เดี๋ยวเชิญคนว่าร้อยตำรวจเอกชัยพลรักคุณครูมากครับสวัสดีครับลูก ให้ถึงตำแหน่งนั้นเร็วๆตามอายุหรือว่าตามโอกาสที่หนูจะได้เป็นนะลูกนะขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ฉลองกันเด็กชายชัยพลนะคะร้อยตำรวจนะ <laughs> โอเค ให้คุณนะคะก่อนนอนทุกวันนะคะมือหนึ่งคุณจับศอกตัวเองไปด้วย <laughs> ขาตั้งกล้อง ให้แบ่งเงินหนึ่งบาทหรือสองบาททุกวันนะคะก่อนนอนนะคะแล้วให้คุณสวดมนต์อะไรก็ได้ที่คุณสามารถสวดได้หรือถ้าคุณไม่ใช่ศาสนาพุทธคุณก็อาจจะแค่ตั้งจิตอธิษฐานนะคะแต่สำหรับศาสนาพุทธนะคะคุณแนะนำให้สวดให้ท่องนะโมไปเลยท่องนะโมนะคะท่องนะโมสามจบแล้วสวดอรหังหรือไม่ก็ อิติปิโส นะคะสวดเสร็จแล้วนะคะพนมมือด้วยเหรียญนั้นตั้งจิตอธิษฐานนะคะขอ ให้เงินปัจจัยในมือเนี้ย ขออุทิศส่วนกุศลขอใช้หนี้คืนให้กับเจ้าหนี้ของเราไม่ว่าจะหนี้อะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นหนี้กรรมหนี้เวรหนี้เงินหรือหนี้อะไรก็ตามทุกอย่างที่เราเคยติดหนี้แม้กระทั่งติดหนี้คำพูดติดหนี้คำมั่นสัญญาไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรก็ตามนะคะขอเงินนี้นะคะ ชดเชยชดใช้ให้น่าจะเป็นแม่จิ๋มเนาะวันนี้แสงแสงสายตาครูปะทะกับแสงแดดสวัสดีค่ะแม่จิ๋มแม่จิ๋มมาแล้วขอบคุณนะคะวันนี้น่าจะ มาเจอกันได้เพราะว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาตอนบ่ายนะคะที่มันแบบว่าเวลายังพอได้อยู่เป็นวันหยุดขอบคุณค่ะแม่จิ๋มขอบคุณมากนะคะ วันนี้เป็นฉากที่วัดการพูดก็เลยอาจจะดูสุภาพเรียบร้อยนิดนึงนะคะเนื่องจากให้เกียรติสถานที่เกรงใจผู้คนอื่นเขาเกรงใจพระเกรงใจเจ้าที่นั่งอยู่ด้านหลัง <laughs> นะคะโอเคทั้งหัวใจทั้ง รัวๆมากเลยขอบคุณนะคะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะคะอ่ะ หนึ่ง หนึ่งบาทหรือสองบาทในมือตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าเงินนี้นะคะปัจจัยนี้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ขอ อุทิศคืนให้ขอใช้หนี้ให้ขอชดใช้ให้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรก็ตามนะคะแล้วขอ ให้เงินนี้ไปส่งเสริมไปผลักดันไปทำให้เจ้าหนี้ของเราไม่ว่าจะด้วยหนี้อะไรก็ตามให้เขามีความสุข นะคะให้เขาเจริญรุ่งเรืองเหมือนอวยพรให้ตัวเองนี่แหละให้เขามีความสุขให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ให้เงินนี้ไปทำให้ชีวิตเขามีความสุขเจริญรุ่งเรือง นะคะหรือทำให้เขาได้ไปสู่อยู่ในภพภูมิที่ดีอะไรก็ตามที่เราตั้งจิตไปแล้วก็ตัดขาดนะคะขอตัดขาดขออโหสิกรรมตัดขาดจากความคำมั่นสัญญาหนี้กรรมหนี้ที่เคยผูกพันกันมาทั้งหลายนะคะจุดประสงค์หลักคือเราต้องการจะชดใช้หนี้ให้ นะคะคนที่เราเป็นเป็นมีการติดขัดเรื่องเงินเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้เรื่องเงินไม่พอเรื่องอะไรก็ตามเราตีเป็นหนี้ทั้งหมดนะคะเราขอเงินนี้นะคะชดใช้หนี้คืนให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้ของฉันทุกคนทั้งชาตินี้ด้วยบางครั้งเราไปเอาของเขามาแล้วเราไม่ได้คืน ตอนเด็กๆเราอาจจะเคยไป เอ่อขโมยของเขาหรือตอนเด็กๆอาจจะไปโกงไปกินก๋วยเตี๋ยวเราไม่จ่ายเงินอะไรก็หลายเรื่องหลายราวแล้วแต่นะคะ รวบคืนทั้งหมดนะคะขอเงินนี้ ชดใช้หนี้ให้แล้วให้ จบ หนี้ทั้งหลายทั้งปวงต่อกันไม่มีอะไรผูกพันเกี่ยวข้องกันต่อไปในชาติหน้าหรือวันข้างหน้านะคะทำแบบนี้ทุกวัน ทุกคืนก่อนนอนนะคะ คุณแนะนำให้เป็นเหรียญเล็กๆนะไม่เอาเป็นเหรียญใหญ่เสร็จแล้วนะเงินนี้คุณหยอดกระปุกไว้ใส่ขวดไว้แยกออกจากกระปุกที่คุณเก็บนะคะแยกออกจากขวดที่คุณเก็บนะแยกไปเลยว่าเงินนี้จะเอาไปให้คืนเจ้าหนี้ไป จะเอาไปถวายวัด นะคะคุณถึงได้แนะนำเป็นเหรียญไงเพราะว่าถ้าคุณใส่เป็นแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบหรือแบงค์ร้อยเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่คุณจะเอาไปถวายวัดเนี่ย คุณจะเห็นอาจจะเห็นว่าอุ้ยมันเป็นยอดใหญ่เอาไปทำอย่างอื่นก่อนได้ไหมมันจะเกิดอาการเมื่อณขณะนั้นจิตเราอาจจะแบบอาจจะอยู่ในช่วงขัดสนอยู่ช่วงลำบากหรือช่วงอะไรก็แล้วแต่ความคิดเราอาจจะเปลี่ยน ดังนั้นคุณแนะนำให้เป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญบาทเหรียญสองบาทแล้วคุณทำทุกคืนทุกคืนทุกคืนทำเรื่อยๆด้วยจิตที่ อยากจะปลดปล่อย ชีวิตตัวเองด้วยจิตที่อยากจะชดใช้หนี้คืนแล้วเราจะรู้สึกว่า ใจเราจะโล่งจะโปร่งในการคืนหนี้ให้กับเขานะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งถ้ากระปุกคุณเล็กนะคะคุณเก็บเต็มกระปุกแล้วเมื่อมีโอกาสประจวบเหมาะหรือเหมาะสมหรือเวลาควรเมื่อเวลามีงานบุญหรือเวลามี เทศกาลอะไรก็ตาม ให้คุณเอาเงินในกระปุกของคุณนะคะไปวัด แล้วไปถวาย ให้วัดอาจจะเป็น ถวายใส่ตู้นะคะ อาจจะเป็นตู้ค่าน้ำค่าไฟ ตู้อะไรอะไรก็ตามแต่ขอให้มันเป็นเอาไปที่วัดนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเงินเนี้ย มันเป็นเงินที่เราอุทิศเป็นเงินที่เราให้เจ้าหนี้ไปแล้วไง นะคะ เราจะไม่เอามาใช้นะคะ เราจะแยกออกเลยนะคะ หยอดทุกวันทุกวันคุณทำไปเรื่อยๆ อย่าถามครูว่าทำนานแค่ไหน คุณทำไปเรื่อยๆเลย เงินแค่เหรียญบาทเหรียญสองบาท นะคะ ประเด็นก็คือเวลาคุณเอาไปไปถวายวัดอะ อุยแดดมันส่องตาครู ประเด็นก็คือเวลาคุณเอาไปถวายวัดอะ คุณ อย่าไปนับยอด <laughs> เพราะว่าเวลาทุกคุณคุณคุณเห็นยอดบางครั้งอะกลัวกิเลสในใจ แต่ถ้าไม่มีก็แล้วไปนะคะ เอาเงินไปถวายเสร็จแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เมื่อมันเต็มกระปุกหรือว่าเมื่อมันถึงจำนวนเวลา ที่เหมาะสม คุณก็เอาไปถวายวัดทุกครั้งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครูเชื่อ นะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ คนที่ใช้ชื่อเฟซว่าแก่แล้วแก่เลยนะคะ สวัสดีนะคะ อืม แก่แล้วก็แก่ให้แก่แค่อายุนะคะ สมองกับความคิดแล้วก็จิตใจเราขอให้มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ แก่ลายคลาม ให้แก่แต่มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เมื่อเรามีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นเนาะ เราก็จะ มีประสบการณ์มากขึ้นในการใช้ชีวิต อ่ะโอเค ครูว่าครูจะขยับพื้นที่เนื่องจากว่าอะไรนะ แดดมันส่องตาครูนะ ครูหาสถานที่ โอเค ดังนั้นนะคะ คุณทำไปเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆ หยอดกระปุกไปเรื่อยๆ เมื่อเวลามันเต็มกระปุกหรือมันพอสมควรแล้ว คุณก็เอาเงินนั้นไปถวายวัดถวายพระนะคะ เขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาแหละ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าจะเป็นค่าอะไรส่งอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เขาจะทำเลยนะคะ คุณทำไปเรื่อยๆ ทำไปต่อเนื่องนะคะ ชีวิตคุณจะค่อยๆเปลี่ยน การเงินคุณจะค่อยๆคลี่คลาย เพราะอะไรก่อนนอนใจคุณรู้สึกว่าคุณได้ทำบุญ คุณได้ใช้หนี้ คุณได้ คุณได้ทำให้ใจของคุณเบาในก่อนนอนทุกคืนอะ จากปกติบางคนอาจจะไม่ได้สวดมนต์ อาจจะไม่ได้อะไรมาก แต่เพราะว่า เพราะพอคุณมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาทำ พอคุณมี คุณตั้งใจจะใช้หนี้ คุณตั้งใจที่จะปลดหนี้นะคะ ไม่ว่าจะหนี้อะไรก็แล้วแต่ คุณจะเริ่มทำแล้วคุณสวดมนต์ทุกวันนะคะ แล้วใจคุณจะรู้สึกเบาสบาย นะคะ มันจะปลด ออกจากความหนักอึ้ง ออกจากความเหนื่อยหนักที่คุณได้เจอที่คุณได้สัมผัสอยู่ทุกวันทุกวันที่คุณหาทางออกไม่ได้นะคะ ดังนั้นครูให้ลองทำ ครูให้ลองทำดูนะคะ เก็บเงิน ใส่กระปุกไว้เมื่อมันได้เยอะแล้วคุณก็เอาไปถวายวัด เอาไปถวายวัดเสร็จแล้วคุณก็มาหยอดใหม่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วชีวิตคุณจะค่อยเริ่มเริ่มเริ่มจะคลายจากการติดขัดเรื่องเงินชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นคุณจะเริ่มเห็นช่องทางในการหาเงินคุณจะเริ่มเห็นโอกาสคุณจะเริ่มเจอผู้คนที่นำโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณเพราะว่าอะไรเหมือนการที่ใช้หนี้ค่ะเหมือนคุณที่ได้ใช้หนี้เวลาคุณมีหนี้คุณติดอยู่ในหัวอึ้งคุณว่าคุณมีหนี้คุณมีหนี้แต่พอคุณได้ใช้หนี้คุณจะรู้สึกรู้สึกโล่ง เหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันเลยในขณะที่ใจเรารู้สึกว่าเราได้ใช้หนี้เราได้ใช้หนี้เราได้ปลดหนี้เราได้ชดเชยนะคะหนี้ที่เราเคยทำกับคนอื่นแล้วใจเรามันจะเปิดแล้วมันจะเห็นช่องทางชีวิตคุณจะดีขึ้น เชื่อครูครูลองทำมาแล้ว มันจะค่อยๆเห็นช่องทางเห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำทุกคืนนะคะทำทุกคืนทำจนติดเป็นนิสัยแล้วเงินจำนวนแค่นั้นน่ะมันไม่น่ามันไม่น่าที่แบบว่าจะ กระทบการดำเนินชีวิตคุณมากเงินแค่บาทสองบาทนะคะติดกระเป๋าก็หยอดกระปุก ไปนะคะคุณทำไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงคุณจะเห็นโอกาสจะเห็นผู้คนดีๆนำโอกาสเข้ามาให้คุณคุณจะเห็นสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณคุณจะเห็นช่องทางใหม่ในการหาเงินเพิ่ม ลองดูนะ ลองดูลองทำดูไม่เสียอะไรเงินแค่นั้นเองเงินแค่แบบบาทสองบาทแต่ครูแนะนำว่าอย่าเอาแบงค์ใหญ่ พอเอาแบงค์ใหญ่พอเวลาคุณแกะจะไปทำบุญอ่ะคุณอาจจะเปลี่ยนใจอ่ะนั่นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยมันทำไม่ได้นะเราเพราะอะไรเราตั้งจิตอธิษฐานว่าเราชดใช้หนี้เราใช้หนี้คืนเข้าไปแล้วเราเอาเงินที่ที่เราใช้หนี้เอาไปใช้ไม่ควรทำนะคะนั่นไม่ถูกต้องนะดังนั้นลองทำดูนะคะครูมี เทคนิคแบบนี้มาใช้ในการที่ณขณะช่วงที่ใจเราติด ความรู้สึกเราติดหัวเราติดหัวเราอึ้งอยู่เรื่องเรื่องการเป็นหนี้นะคะคุณลองทำดูนะทุกคืนที่คุณทำคุณจะรู้สึกว่าคืนนี้ฉันก็ได้ใช้หนี้คืนทุกคืนทุกคืนก่อนนอนคุณได้ใช้หนี้คุณได้ปลดหนี้แล้วใจคุณมันจะโล่ง มันจะโล่งแล้วมันจะทำให้คุณคิดอะไรออกได้เยอะแยะเลยในในการที่จะหาเงินเข้ามาหาตัวเรา นะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำลองทำนะคะใครที่เคยไม่เคยไม่เคยสวดมนต์ลองสวดมนต์นะคะทำทุกวันเรื่อยๆเรื่อยๆคุณจะคลายปมคุณจะรู้สึกปล่อยความหนักอึ้งให้เบาลงเบาลง นะคะโอเควันนี้คุณน่าจะฝากไว้ประมาณเท่านี้นะคะเดี๋ยวนะ น่าจะนะถ้าเกิดว่าใครนะ <coughs> ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองลำบากนะคะเอาคำพูดเมื่อกี้ที่ครูพูดไว้นะคะที่พี่เก๋มาแล้วพี่เก๋มาครูกำลังจะไป <laughs> วันนี้ครูมาผิดเวลาค่ะพี่เก๋ค่ะ <laughs> พี่เก๋ลองไปย้อนดูนะคะ พี่เก๋ลองย้อนดูนะคะ เป็นสิ่งที่พวกเราหลายๆคนควรจะทำนะคะ ถ้าใครที่ติดขัด ถ้าใครที่รู้สึกอึ้งนะ ลองเอาไปฝึกทำดู เป็นสิ่งที่มันเกิดผลดีกับชีวิตเรา แล้วเราทำบุญได้ทุกวัน เราทำบุญได้ทุกวันนี่คือสิ่งที่ครูบอกนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องว่ารอให้ถึงโอกาสแล้วค่อยไปวัดหลายต่อหลายคนมาแล้วค่ะครูนะคะ พี่เก๋บอกมาแล้วค่ะครูนะ <laughs> โอเค พี่เก๋ไปย้อนฟังนะคะ อืม พี่เก๋อาจจะมีภารกิจของพี่เก๋ เพราะว่านี่มันเป็นเวลา มันไม่ใช่เวลาที่ครูมาเนาะ แต่ว่ามันเป็นวันหยุดครูก็เลยมาในวันนี้มาในสีแดงด้วย สีแดงวันตรุษจีนนะคะ <laughs> วันสีนำโชคนะ โอเค มันเป็นการที่คุณได้แตะใจคุณแตะบุญทุกวันน่ะ ใจคุณเกาะการสร้างบุญทุกวันน่ะ เพราะว่าอะไร คุณได้ เริ่มขณะที่คุณสวดมนต์น่ะ ณ ขณะที่คุณสวดมนต์ ณ ขณะที่คุณตั้งจิตอธิษฐานเพื่อปลดหนี้ เพื่อ เขาเรียกอะไร ปลดเปลื้องพันธสัญญา ปลดเปลื้องพันธนาการอะไรที่ผูกพันผูกเกี่ยวกันมากับใครก็ตามที่มันทำให้ชีวิตเราติดขัด ช่วงเวลานั้นแหละ มันทำให้จิตคุณอะว่าง จิตคุณวางจากความหนักอึ้ง แล้วดีไม่ดีนะ คุณอาจจะสามารถที่จะเป็นคนนั่งสมาธิได้ด้วยนะคะ เมื่อไรย้อน ย้อนหลังได้ค่ะครูโอเคได้ค่ะพี่เก๋ไปย้อนดูนะคะครูใช้เวลาไม่นานหรอกครึ่งชั่วโมงนะ โอเค อยากจะให้ลองทำนะ อยากจะให้ฝึกทำ มันจะเปิดใจเรามันจะเปิดช่องทางรับสิ่งดีๆเข้ามาหาเราได้เรื่อยๆ แล้วมันจะทำให้เราเป็นคนที่ยิ้มได้ง่ายๆเรื่อยๆ เพราะอะไรใจเราโล่งใจเราว่าง ใจเราโปร่ง เมื่อทุกคืนก่อนนอนอ่ะ ฉันทำบุญการตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อส่งบุญให้ใครก็ตาม ได้ไป ได้มีความสุข ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน ใจนั้นน่ะ มันปล่อยสิ่งนั้นออกไป มันคือการส่งสิ่งนั้นให้ตัวเราเอง ทุกครั้งเวลาคุณตั้งจิตอธิษฐาน คุณพูด พูดเราส่งให้เขา สิ่งนั้นแหละมันก็ส่งให้เราด้วยนะคะ เหมือนกันทุกอย่างนะคะ ดังนั้นเวลาตั้งจิตอธิษฐานบุญให้กับใคร ส่งบุญให้กับใคร ทำและพูดเหมือนส่งให้ตัวเองเลย เหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะ เหมือนกันกับเมื่อเวลาเราด่าใครอะ เราด่าใคร มันก็ตีกลับหาเรา เราชื่นชมใคร มันก็ตีกลับหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราอุทิศส่วนกุศล เราอุทิศบุญ เราอวยพรใคร มันตีกลับหาเราทั้งหมด คำอวยพรทั้งหลายทั้งปวงมันตีกลับหาเราทั้งหมด ดังนั้นเนี่ย เวลาเรา เวลาเราตั้งจิตอธิษฐาน ส่งเงินนี้เพื่อใช้หนี้ให้เขา เราปรารถนาเลยว่าให้เขาได้เงินนี้และให้เขา มีความสุขนะคะ ให้เขาหมดจากความทุกข์ทรมานทั้งหลายทั้งปวง แล้วให้เขาเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ คำพูดทั้งหมด จิตทั้งหมดที่เราตั้งใจแล้วส่งให้เจ้าหนี้ของเราอะ มันตีกลับหาเราทุกคำนะคะ ดังนั้นเราอยาก เราอยากจะได้รับแบบไหนเราส่งสิ่งนั้นออกไปนะคะ เราอุทิศตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อยากจะให้เขาหมดทุกข์ เราจะหมดทุกข์ อยากให้เขาประสบแต่ความดีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เราก็เจอสิ่งนั้นด้วย ดังนั้นนะคะ เหมือนกัน เหมือนกันกับการที่เราด่าเราว่าชาวบ้าน มันก็กลับหาเรา เราชื่นชมมันก็กลับมาหาเรา เราส่งบุญบุญนั้นกลับมาหาเรานะคะ ดังนั้นทำนะคะ ไม่เสียหลาย ไม่ใช้เวลานาน ไม่ใช้เวลานานเลยนะคะ ก็แค่ จับเงินขึ้นมาพนมมือแล้วตั้งจิตอธิษฐาน อาจจะสวดนะโมนะคะ อาจจะอรหังสัมมาหรือนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสวดได้นะคะ อิติปิโส สวดได้บ่อยๆนะ อิติปิโสนะ สวดได้ตลอดเลยนะคะ เมื่อเวลาคุณเจอสถานการณ์สวดได้ตลอดเวลา อันนี้ดีมากนะ โอเคนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วหยอดกระปุก ถึงเวลาพอมันเยอะพอสมควรแล้วนะคะ งัดออกมาแล้วก็ไปไปที่วัด ไม่ต้องนับจำนวนหรอกไปที่วัด อาจจะถวายวัด หรือว่าอาจจะหยอดกระปุกค่าอะไรอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่วัด นั่นคือเงินที่เราให้เขาไปแล้ว เราคืนเขาไปแล้ว นะคะ โอเค น่าจะประมาณนี้ ครูคิดว่าครูต้องไปมันน่าจะค่ำแล้ว เพราะว่าหกกำลังจะหกโมงมันจะมืดเร็วเนาะ แล้ววันนี้ครูเดินอยู่ที่วัด แล้วขาตั้งกล้องก็เริ่มเมื่อยแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ จากสถาน เขาเรียกอะไรนะ สถานที่ของวัดนะคะ ยืมสถานที่ของวัดมา รู้สึกสบายตาไหม เอาสถานที่วัดมาให้ดูนะคะ ไปแล้วจนกว่าจะเจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีในวันตรุษจีนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนได้เจอช่องทางในการสร้างเงินมีความสุขเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือขึ้นในตามแบบชีวิตของตัวเองนะคะ ร่ำรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เหลือเฟือของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นแล้วนะคะ ให้ทุกคนมีความสุข เจริญรุ่งเรืองตามแนวทางของชีวิตของตัวเองทุกๆคนเลยนะคะ ทำแต่สิ่งดีๆ ตั้งจิตแต่สิ่งที่ดีๆ นะคะ ใครก็ตามที่นำสิ่งไม่ดีมาให้ให้ขอบคุณเขา ที่เขาทำให้เราได้มีโอกาสชดใช้หนี้นี้ไปให้สักทีไม่ต่อเนื่องกันยาวนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้า ตามเวลาที่คุณ เออที่ครูไม่ใช่ที่คุณที่ครูสามารถมาได้ บ๊ายบายนะคะ รักทุกคน ปรารถนาดี ปรารถนาดีมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ